สวัสดีครับ วันนี้พรีวิวเที่ยวไทยก็จะมาแนะนำ สิบ จุดกางเต็นท์ที่น่าสนใจสำหรับมือใหม่และมือเก่านะครับ สำหรับ คนชอบแคมปิ้งนั้นก็จะต้องมา สิบ จุดนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่า สิบ จุดนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค ที่ใครๆที่ชอบแคมปิ้งก็มากันนะครับ เรามาที่แรกกันเลยนะครับ ที่แรกของเราก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นก็ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ ที่นี่จุดกางเต็นท์ก็มีร่มไม้ เพื่อบังแดดให้พวกเราด้วยนะครับ แถมวิวก็เป็นวิว บ่อน้ำกว้างๆนะครับ ดูแลสบายตาครับ แล้วก็ ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่อง ที่นี่คือสุสานสมอบกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็เตรียมสมอเทพๆมาด้วยนะครับ จุดที่สองที่เราจะแนะนำให้ไปตั้งแคมป์กันนะครับ ก็คือผาเก็บตะวันครับ ผาเก็บตะวันก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลานกางเต็นท์ของที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็รับเต็นท์ได้จำนวนมากเลยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้วยหนังสติ๊กนะครับ ก็ยิง เมล็ดพันธุ์ลงไปข้างล่างนะครับ ด้วยหนังสติ๊ก แล้วก็ยังได้มาชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันนะครับ ถ้าเป็นปลายฝนต้นหนาว ผมคิดว่าน่าจะมีทะเลหมอกหรือว่าเป็นหมอกให้เราได้เห็นนะครับ ครับ ถึงตอนนี้ก็เป็นจุดที่สามแล้วนะครับ เราก็จะพาไปตั้งแคมป์กันที่ อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ จุดนี้สำหรับคนที่รักป่ามากๆนะครับ เพราะว่าที่นี่มีจุดกางเต็นท์อยู่สองจุดนะครับ คือตรง หน้าทางเข้าอุทยานนะครับ ก็มีหนึ่งจุดนะครับ เป็นลานกว้างเหมือนกันครับ สำหรับคนที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศของป่านะครับ ก็จะมีจุดที่สองนะครับ ซึ่งจุดที่สองก็ชื่อหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติปางสีดาห้านะครับ ซึ่งจุดที่สองนี้จะค่อนข้างลึกนะครับ ก็ ขับรถเข้าไปในทางดินแดงประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าเส้นทางไกลแค่ไหนนะครับ แต่ตอนผมขับเข้าไปนี่คือไกลมากครับ ส่วนที่นี่แหล่งท่องเที่ยวของเขาก็คือ มีโป่งผีเสื้อนะครับ มีผีเสื้อมากมายให้เราได้รับชมเลยนะครับ เพราะว่าจะมีโป่งผีเสื้ออยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็ยังมีน้ำตกปางสีดาด้วยนะครับ ซึ่งมาที่เดียวคุ้มครับ แถมจุดชมวิวก็เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ เอามาดูจุดที่สี่กันเลยนะครับ จุดที่สี่เราก็ยังไม่หนีห่างไกลจากโคราชนะครับ เรายังอยู่โคราชอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่พูดถึงจุดกางเต็นท์ และจังหวัดโคราชนะครับ ทุกๆคนจะต้องรู้และร้องอ๋อเลยนะครับ ว่าจะต้องเป็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จุดกางเต็นท์สำหรับเขาใหญ่ ไม่ว่ามือใหม่หรือมือที่เก่าแล้วนะครับ ส่วนมากก็ต้องมาให้ได้นะครับ และบางครั้งหรือบางท่านนะครับ ก็จะมากาง เต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นที่แรกนะครับ ลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็จะมีด้วยกันอยู่สองจุดนะครับ ก็คือ ผากล้วยไม้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับ และก็มีสองฝั่งนะครับ มีถนนผ่าตรงกลางนะครับ ซึ่งมาเที่ยวเขาใหญ่ก็มีจุดท่องเที่ยวและจุดเช็คอินเยอะมากนะครับ ส่วนจุดนี้ก็คือลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ จะให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้เลือกที่จับจองแล้วก็เอาเต็นท์มาปักได้นะครับ ลานกางเต็นท์ลำตะคอง ส่วนใหญ่ที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คือ กวางจะค่อนข้างเยอะมากครับ ส่วนผากล้วยไม้ก็จะเป็นลิงค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ว่าจะชอบชมลิงหรือชมกวางก็ เลือก จุดใดจุดหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะครับ หรือว่าถ้ามีโอกาสได้ค้างสักสองคืนนะครับ ก็เอาเป็นที่ละคืนเลยครับผม บรรยากาศก็จะแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว เราก็จะพาไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้าง เราก็จะไปกางกันที่ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก เราจะเอาเต็นท์ไปปักกันที่ลานชมดาวกันเลย อุทยานแห่งชาติตาดหมอกก็จะเป็น จุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ จุดนี้ก็ วิวก็จะเป็นซิตี้วิวก็จะมองเห็น เป็นดวงไฟเล็กๆๆๆตามพื้นนะครับ ก็จะ มองลงไปก็มองดีๆก็จะเหมือนกับเรามองดาวบนพื้นดินกันเลย ส่วนถ้าท้องฟ้าโล่งๆข้างบนก็มีดวงดาวให้เราชมอีก ได้สองต่อเลยนะครับถ้ามาที่นี่ ถ้ามาถูกจังหวะ เราอาจจะได้ชมทะเลหมอกที่นี่ก็ได้ ฉะนั้นก็ขอให้ดู กรมอุตุดีๆนะครับก่อนที่จะมาที่นี่ เราจะได้มาลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นทะเลหมอกที่นี่ไหม สำหรับท่านใดที่ไม่ได้นำเต็นท์มาเองนะครับ ที่อุทยานก็จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ แต่ราคาเท่าไหร่นั้นผมก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องติดต่อจากเจ้าหน้าที่อุทยานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวทิวเขานะครับ มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ จุดที่หกที่เราจะเอาเต็นท์มาปักกันก็คือเขาตะเคียนโง่นะครับ ก็ยังเกี่ยวพันกับทะเลหมอกอยู่ เขาตะเคียนโง่ก็อยู่ที่ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดกางเต็นท์ของที่นี่ก็จะเป็นขั้นบันไดลงไปแล้วก็ จะเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ซึ่งเขาตะเคียนโง่ก็อยู่ไม่ไกลจากกังหันลมนะครับก็มาที่นี่ก็ได้สองต่อเลย และที่นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ได้เซต ที่ไว้ให้เราไว้เซลฟี่กัน อีกหลายจุดเลยนะครับบนบนยอดเขานะครับ แต่มาที่นี่ทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับแต่ว่าระยะทางไม่ไกลครับ ถ้ามาที่นี่ก็ฟิตรถฟิตเครื่องกันให้ดีๆนะครับ ไม่ใช่มาแล้วไหลลงนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เกือบไหลครับเรื่องเรื่อง จะขอแนะนำไว้ก่อนเพราะว่าค่อนข้างชันมากครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เจ็ดกันแล้วนะครับ จุดที่เจ็ดที่เราจะพาเอาเต็นท์มาปักก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ทุ่งแสลงหลวงก็ถ้ามีฉายาที่เขาเรียกกันก็คือ สวาน่าเมืองไทยนะครับก็จะมีทุ่งหญ้าค่อนข้างที่จะกว้างมาก และทางที่จะเข้าไปชมในทุ่งหญ้าก็จะค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะมาก แต่ผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้ ที่จะมาเที่ยวแบบนี้หาได้ยากมากนะครับเพราะส่วนมากจะเป็นยางมะตอยหมดแล้ว ถ้าอยากได้ feel แบบนี้ ก็มาที่นี่อย่างเดียวนะครับ feel ที่จะได้จะประมาณนี้เลย จุดกางเต็นท์ของที่นี่ก็จะ เหมือนกับ เป็นแบบป่าสนนะครับ ซึ่งหลุดจากป่าสนไปก็จะเป็นลานหญ้าครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ว่าจะเอาเต็นท์ไปปักตรง กลางต้นสนหรือว่าจะไปปักตรง ที่มีหญ้าก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะครับ ก็จะสวยคนละแบบนะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูจุดที่แปดพร้อมๆกันเลย จุดที่แปด สำหรับคนที่จะมาเที่ยวเขาค้อ ยังไงก็ต้องมาจุดนี้ให้ได้นะครับ จุดนี้คือ ไปรษณีย์เขาค้อครับ แล้วก็ยังสามารถเอาเต็นท์มาปักได้ด้วย สำหรับคนมาเที่ยวเขาค้อ อันดับแรกส่วนมากก็จะมาดูทะเลหมอกกันใช่ไหมครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทะเลหมอกสวยมาก จุดกางเต็นท์ของไปรษณีย์เขาค้อก็จะเป็นขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ ทะเลหมอกที่นี่นั้นก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ แต่ว่าวันที่ผมมา ดวงไม่ค่อยดีครับ ไม่เจอ ถ้ามีโอกาสทริปหน้าถ้าเพื่อนไปตั้งแคมป์อยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อ อาจจะเจอผมเอาเต็นท์ไปปักอยู่ข้างก็ได้นะครับ ถ้าเจอพรีวิวเที่ยวไทยยังไงก็ ฝากทักทายกันด้วยนะครับ ยังไงจุดนี้ ผมจะต้องไปเก็บทะเลหมอกมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันให้ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมากันที่จังหวัดชลบุรีบ้างนะครับ ชลบุรีก็ไม่ใช่ที่เที่ยวที่จะมีเป็นทะเลอย่างเดียวนะครับ เป็นป่าเขาและจุดตั้งแคมป์ก็เยอะแยะนะครับ จุดที่เราจะพาไปตอนนี้ก็คือ จุดกางเต็นท์บ้านป่าแดงแอดเขาเจ้านะครับ จุดนี้ก็ สำหรับที่กางเต็นท์บริเวณนี้ก็จะมีบ่อน้ำตรงกลางนะครับ ขนาดใหญ่ และเราก็สามารถเอาเต็นท์ปักรอบบ่อน้ำได้เลยนะครับ ส่วนตอนที่ผมมานี้ จะค่อนข้างแล้งหน่อยนะครับ ผมมาผิดหน้า แต่ถ้าเพื่อนๆไปหน้าช่วงหน้าฝนนะครับ หรือปลายฝนต้นหนาว ต้นไม้จะค่อนข้างเขียวขจีนะครับ จุดนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะครับ แต่ว่า ช่วงที่ผมไปนี้ พี่ๆเขายังไม่เก็บ ค่าบริการนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้ไป เพราะว่าที่นี่จะเป็นป่าแล้วก็มีน้ำตรงกลางครับ บรรยากาศฟินมากครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์จุดที่สิบแล้วนะครับ จุดที่สิบที่เราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเอาเต็นท์ไปปักกันนะครับ ก็คือภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีจุดกางเต็นท์เยอะมากนะครับ จุดที่ผมไปตั้งแคมป์ที่ภูทับเบิกก็จะเป็น ภูฟ้าเพียงดินสามนะครับ หรือว่าผาหัวสิงนั่นเอง ซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ถ้าเอาเต็นท์ไปปักบน จุดกางเต็นท์ภูฟ้าเพียงดินสามก็จะมองข้างล่างไปเห็นผาหัวสิงเลยนะครับ หรือเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบเป็นแหลมๆลงไปหน่อยก็ ผาหัวสิงก็เหมาะนะครับ แต่สองจุดนี้ เพื่อนๆต้องทำใจนะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง สำหรับเพื่อนๆที่ชอบลุยๆหน่อยผมว่าเหมาะเลยครับ จุดนี้จุดที่สองนะครับสำหรับภูทับเบิก ก็คือ หอวัดอุณหภูมินะครับ จุดกางเต็นท์ตรงหอวัดอุณหภูมิก็จะเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ สวยมากๆอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สูงสุด ในภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเขานั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเอาเต็นท์มาปักได้นะครับ แต่จุดนี้ คนจะค่อนข้างหนาหนาแน่นมากกว่า ผาหัวสิงห์นะครับ ผาหัวสิงห์คนก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าจุดนี้ จุดนี้คนจะแน่นมากกว่า อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ว่าจะชอบตั้งแคมป์ในสไตล์ไหน ชอบแบบลุยหรือไม่ลุย วันนี้เราก็มาแนะนำ สิบ จุดกางเต็นท์ให้เพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะไป ตั้งแคมป์ที่ไหนหรือเอาเต็นท์ไปปักที่ไหนนะครับ เราก็มาบอกเล่าประสบการณ์และจุดท่องเที่ยวจุดกางเต็นท์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง สำหรับ ให้เพื่อนได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะไปที่ไหนดีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สิบ จุดกางเต็นท์ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าจะเอาเต็นท์ไปปักที่ไหนนะครับ หาข้อมูลยังไม่ได้หรือว่า ไม่รู้จะไปที่ไหนดี ก็ ดูคลิปเราเพื่อเป็นแนวทางสำหรับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจนะครับ ว่า จะไปจุดไหนนะครับ จริงๆจุดกางเต็นท์มีมากมายนะครับ ผมก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ แล้วก็คิดว่าจะเก็บไม่หมดนะครับ แต่ก็จะเก็บไปเรื่อยๆครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเอาเต็นท์ไปปักตรงจุดไหนแล้วก็เจอพรีวิวเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืม ทักทายเราบ้างก็ได้นะครับ เราก็ยินดีที่จะรู้จักกับเพื่อนๆทุกคนสำหรับนักแคมปิ้งนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพรีวิวเที่ยวไทยด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนนั้น เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ